เงียบสนิทเสียงแอร์ก็น่าสนั่น
ลำโพงเสียงดีมากครับผมจิ๋วแต่แจ๋วครับ
ทำไมในตัวฉันถึงอยากจะรัก
รีวิวลำโพง speaker ลำโพงบลูทูธนะครับ รุ่น N หนึ่งร้อย TWS ครับผม Super Bass เสียงดีมากๆครับ จิ๋วแต่แจ๋วในราคาที่ สองร้อย บาทเองท่านผู้ชม ถ้ารวมค่าส่งก็ประมาณ สี่สิบ บาทนะครับ เป็น สองร้อยสี่สิบ โดยประมาณ เดี๋ยวลิงก์ในการสั่งซื้อผมจะแปะไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ข้อดีของลำโพงตัวนี้นะครับที่ผมนำมารีวิวก็เพราะว่ามันตัวเล็กแล้วก็เสียงมันมีเบสดีมากนะครับผม แล้วก็ฟังก์ชันก็โอเคเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็โหมดต่างๆเนาะ มี ยู เอส บี นะครับ ชาร์จไฟ แล้วก็มีโหมด เอ ยู เอ็กซ์ ด้วยนะครับสำหรับการเสียบสายแจ็คลำโพงด้วยนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธก็ง่ายมากท่านผู้ชม ตัวนี้นะครับก็เป็นยี่ห้อ Dpower นะครับรุ่น N หนึ่งร้อย TWS นะครับผม วิธีการใช้งานไม่ยากท่านผู้ชม เราไปรีวิวพร้อมกันเลยครับ เราก็แค่เชื่อมต่อบลูทูธให้เรียบร้อยนะครับผม นะครับแล้วก็เป็นรายการบลูทูธที่ชื่อว่า N หนึ่งร้อย TWS นะครับ กดเชื่อมต่อจับคู่ให้เรียบร้อย ก็สามารถใช้งานได้เลยครับ เราไปลองฟังเสียงเบสกันเลยนะครับผม ลองเพลงนี้
ไม่หล่ออยากโทรศัพท์ไปหาก็กลัวเธอทำเป็น missed call ทักไลน์ก็ไม่ค่อยอ่านเข้าใจว่าเธอรำคาญสภาพหน้าตาอย่างฉันที่คงไม่หันมาบอกอกหักดังเพราะอารมณ์จะโอเธอ
ถ้าเราจะเพิ่มเสียงนะครับ ก็แค่กดค้างตัวบวกนี้ไว้นะฮะ โอ้ นี่คือลดเสียงนะฮะ อันนี้คือเพิ่ม จะเสียงดังติ๊ดก็คือเสียงดังสุดแล้วนะครับผมนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นปิดเนาะ ถ้าเราชาร์จทิ้งไว้จะมีไฟไฟขึ้นนะครับ ถ้าชาร์จเต็มไฟก็จะดับนะครับผม โดยประมาณนี้นะครับผม โอเคท่านผู้ชม โดยรวมแล้วถือว่าข้อดีก็คือตัวเล็กนะฮะ น้ำหนักก็ไม่เยอะมาก แต่ว่าเสียงเบสนั้นดีมากๆท่านผู้ชม เสียงเบสดีมากๆ เสียงออกตุ๊บๆเลยนะครับ ตัว N หนึ่งร้อย TWS นะครับของ dpower นะครับผม สั่งซื้อมาทางออนไลน์ได้ท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ในการสั่งซื้อที่ Lazada ไว้นะครับผม สามารถคลิกเข้าไปดูแล้วก็เลือกชมกันได้นะครับผม อีกตัวหนึ่งที่แนะนำนะครับท่านผู้ชมสำหรับลำโพงบลูทูธ speaker นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ด้วยนะครับผม
ไว้โอ้ฮักดักฝ่าอารมณ์จะโอเธอยิ้มแก้มตุยเข้าใจแล้วที่เธอไม่คุยของพระไม่ถูกชะตามันเล่นตลกให้เธอตลอดทำไมเราเสียเวลายกแก้วขึ้นมาสาดมันลงคอคนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่
อันนี้ฟังแบบไกลๆดูนะครับผม
ไม่เป็นอันกิน
ใช้ได้อยู่นะครับผม ในความดังของมันเนาะ
อย่างดีแต่ใจน้องมันยัง โอ้เมืองมุกทินงาม